สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไขควงกระแทก ผมว่าตัวนี้พลาดยากนะฮะ ตัวนี้คือ dewalt รหัสเขาคือ ดี ซี พี แปดแปดเจ็ด ซึ่งผมได้มาช่วง สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด เป็น brushless แรงบิดเขาระดับ สองร้อย นิวตัน ซึ่งแรงกว่า ดี เอช พี ของ makita หนึ่งห้าสี่ และใกล้เคียงกับ milwaukee ตัว เอฟ ไอ ดี อะไรประมาณนี้ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ มันแรงขนาดนั้น ในราคาของเขาเพียงแค่ผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณก่อน สามพัน ถึง สามพัน นิดๆเท่านั้นเองอะเฮ้ย ทำไมราคามันดีขนาดเนี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าทำไมถึงราคามันดีขนาดนี้แล้วมันดีจริงหรือเปล่านะฮะ ไปลองดูกันครับ โอเคครับ จริงๆ dewalt เป็นแบรนด์หนึ่งที่ก็อยู่กับประเทศเราอยู่กับบ้านเรามานานมากๆแล้วนะ ก็เป็นแบรนด์ระดับระดับมืออาชีพ ส่วนใหญ่ใช้กันปกตินะ อาจจะใช้ไม่เยอะ makita จะดังกว่าแต่ก็ว่ากันไป ซึ่งผมชอบสีมันมากนะครับผม แล้วก็ detail ของตัวนี้เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ผมชอบนะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะ จากตัวแรก ตัวแรกคือตัวกาดข้างหน้าตรงนี้ ตัวนี้เป็นยางนะ ซึ่งยางตัวนี้มัน protect แอล อี ดี light ข้างหน้าที่มีถึงสามจุด เพื่อนๆดูมันมีสามจุดนะ มันไม่ได้แบบติดตรงนี้อันเดียวนะ มีตรงนี้สามจุด ซึ่งโอเคเลยนะ สมมติถ้าเพื่อนๆทำตกหรือกระแทกใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ยน่าจะช่วย save ไปได้เยอะ ไปได้เยอะทีเดียวแล้ว แอล อี ดี สามจุดเนี่ยสว่างแน่นอน ถัดมาตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกที่ที่ทำเป็นสีเงินเงินนะ จะไม่ใช่ตัวแพงกว่านี้ที่พวกแบบสว่านกระแทกเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดู แล้วก็พวกเลื่อยสายพานอะไรเงี้ย พวกนี้จะเป็นโลหะเลย อันนี้น่าจะเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นยางนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น body เป็นพลาสติก มีเขียน brushless เรียบร้อยนะครับผม ส่วนสีดำข้างหลังหรือว่าขอบขอบข้างๆทั้งหมดตรงนี้เป็นยางหมดเลย ไว้กันกระแทก ซึ่งเช่นเคยมันไม่ถูกใจกับฝุ่นเท่าไหร่นัก เพราะว่าฝุ่นจะติดได้ง่าย แต่เฮ้ยมันดี มัน feeling การจับของคุณอะมันกระชับขึ้นเยอะแบบ เออมันดี แล้วตรงเนี้ยตรง grip เขาเนี่ยเขาเขาเขาทำลายให้ด้วย ก็ก็ดีกระชับขึ้นเยอะเลย รวมถึงข้างล่าง ดีไซน์มาดีสวยงาม อีกหนึ่งส่วนเลยที่เป็นไฮไลท์ไม่ก็ไม่ใช่ไฮไลท์อะมันจะเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ที่ผมชอบ คือตัวนี้ ตัวเก็บดอกไขควง เห็นไหมเพื่อน มันเป็นแม่เหล็ก คือยี่ห้ออื่นอ่ะ มันจะเป็นเหมือนคีบ ครีบ เอ่อ ซ็อกเก็ตเสียบ ซึ่งมันไม่ได้แน่นนักอยู่แล้วนะฮะ แต่เนี้ยดูดิ ดูความแรงแม่เหล็ก เพื่อนๆดูนะ เฮ้ย ไม่ขำนะ แรงมากๆอยู่เลยนะ ดู ก็อยากไปลองเล่น แต่คือแบบแรง ไม่ใช่ไม่แรง แรงอยู่เลย ซึ่งมัน มันดีอ่ะ ผมชอบนะ ผมชอบ ก็ตัวเนี้ยเป็นชอบ ส่วนนี้ก็ตัวห้อยธรรมดาของ dewalt แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับ อันนี้จะมีระดับให้ปรับสามระดับ จะไม่มีเหมือนเหมือน milwaukee หรือว่า makita อีกตัวนึงที่ที่ที่เขามีสี่ระดับ ระดับที่สี่จะเป็นบาง จะเป็น special สำหรับงานเจาะหลังคา ซึ่งเขาจะหน่วงรอบให้ หมายความว่าพอคุณเจาะทะลุสังกะสีอ่ะ มันจะความ torque มันอาจจะประมาณนึง แต่พอคุณเจาะถึงเหล็กแล้วอ่ะเขาจะเร่ง torque ให้อัตโนมัติ อ่ะพวกนั้นจะเป็นแบบนั้น ซึ่งอันนี้ไม่มี แต่ก็ราคา สามพันนะ เอาเถอะจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตให้ดูนะฮะ ว่าว่าว่ามันแรงขนาดไหน ในระดับ สองร้อย กว่านิวตัน ซึ่งอันเนี้ยอันนี้เป็นแบตสองแอมป์ผมก็ซื้อมาด้วยกัน จริงๆ มันมีแบตเก่าอยู่แล้ว แต่ก็ซื้อเพิ่มนะ ราคามันดี โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆลอง อันนี้ลองกับความเร็วแรงระดับสองนะครับ ฟังดูสิ ว้าว ดู ดีอ่ะ ดี แล้วดูคุณเพื่อนๆดู แอล อี ดี ส่องสว่าง นี่คือกลางวันนะฮะ เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยง เออ ดูแสงสว่าง บ้า บ้าบอ สว่างอยู่ นี่คือระดับสอง ระดับสามโอ้คือแรงอ่ะ เดี๋ยวมันมันน่าจะมีสเปคอยู่แหละว่าเกียร์เอ่อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันแรงขนาดไหน เพื่อนๆไปดูได้นะครับ แต่ดู เออ ผมก็พูดตะกุกตะกักเนอะ แต่ก็แบบไม่รู้เดี๋ยวผมประทับใจมาก ประทับใจมากกับราคาแล้วก็ build quality แล้วก็ความสามารถของมัน on hand นะ ผมว่าน่าซื้อมากมากมาก เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันมันใช้งานจริงมันดีขนาดไหน แล้วมันเทียบได้กับตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็นตัว performance test นะครับของนี่ตัวที่เราชอบที่สุดนะฮะ ไขควงกระแทกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ต่อไปก็เป็น performance test นะครับของไขควงกระแทกนะครับ ซีรีส์ dcf แปดแปดเจ็ด ซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่าทีมงานผมชอบไขควงกระแทกมาก ก็ไม่รู้ชอบทำไมขนาด เดี๋ยวเราจะลองเจาะเหล็กนะครับ เหมือนเดิม สองจุดสาม นะผม let's say ว่าประมาณนั้น มาดูกันว่ามันไวขนาดไหนนะฮะ ว่าจริงๆในราคาเขาว่าผมว่ามันถูกที่สุดในชั่วโมงนี้เออถูกมากๆในชั่วโมงนี้โอเค ใส่ดอกเรียบร้อยนะฮะ ผมจะใช้โหมดสักสองพอนะ แล้วก็ลองเจาะดูว่ามันแบบมันจะกินไวขนาดไหน เดี๋ยวลองดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม นิ่ม นิ่มมาก นิ่มปล่อยๆ นิ่มสุดๆ นี่คือกด กดหยุด กดหยุด เพราะผมคือผม อย่างที่ผมบอกอะผมกลัวมันเจาะเร็วมากจนกระแทกอะ อ่ะ แค่ธรรมดามันยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลอง test กับ Milwaukee ตัวที่เราใช้ประจำนะครับ เดี๋ยวถอดดอกก่อน เดี๋ยวไปหยิบ Milwaukee มาครับ อ่ะ โอเคครับ เหมือนเดิม ใส่ Milwaukee นะฮะ เจาะรูข้างๆกันเลย เดี๋ยวผมจะกดรูข้างๆกันเลยมาดูความเร็วที่สองเท่าๆกันนะครับผม นะ โอเค หนึ่ง สอง สามโทษครับผิดทาง หนึ่ง สอง สามเป็นไงฮะ เอาจริงๆคือ ถามผมนะ ผมตอบตรงๆก็คือผมรู้สึกว่าไอ้เนี่ยเร็วกว่าหน่อย และนิ่มกว่าหน่อยนึง แต่เพื่อนๆ ตัวเนี้ย ห้าพันหรือหกพันไม่รู้นะ แต่ตัวเนี้ย สามพัน <laughs> คือผมว่ามันชัดเจนนะ ผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะ แต่คือราคาเต็มเขาก็ราคา หกพัน เหมือนกันนะ แค่ แค่ช่วงนี้เขาทำ เขาทำโปรหมด เขาทำโปรหมด ซึ่งจริงๆผมว่าอาจจะเป็นอยู่ที่ อาจจะเกี่ยวกับแรงบิดด้วย เพราะว่าเกียร์สองของอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยมีสี่เกียร์ แล้วมีเกียร์อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมว่าไว้เจาะหลังคาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ๋อ ใช่ อีกจุดหนึ่งที่ ที่ผมบอกว่าผมชอบมากๆเลยคือ คือนี่ เดี๋ยววางดีๆก่อน อ่ะ สมมติ สมมติคุณจะเปลี่ยนเป็นดอกไขควงใช่ไหม คุณถอด ดี milwaukee นะ คุณถอดออกมา แล้วคุณก็หนีไปนะ อันนี้ไป เออ หนีไปอย่างงี้ หลุด หลุด จบ จบละ หลุด แต่ dewalt ฮะ ไป dewalt ฮะ เฮ้ย เนี่ย ผมว่าเจ๋ง เจ๋งถึงขั้นมากๆเลย ชอบมากๆ ตัวนี้คือผมชอบสุดๆเลย ก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูกันนะครับว่า ว่ามันเหมาะไหม มันโอเคไหม แต่สำหรับผมควรมากๆ ควรซื้อเก็บไว้มากๆ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่ามันประมาณไหนอะไรยังไง โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ไปทดสอบมาแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะผมว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงเหมือนกันดูแบบดูดีมากอะดูดีมากผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงช่วงนี้เขาทำราคาได้ขนาดนี้แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้เอ่อผมว่ามีสองแบรนด์หลักน่าจะเป็น Makita กับ Milwaukee ที่ที่ขับเคี่ยวกันมากๆซึ่งตอนนี้ Dewalt น่าจะกระโดดลงมาร่วมการขับเคี่ยวครั้งนี้ซึ่งคุณภาพของเขาไม่น้อยหน้าใครเลยด้วยราคาที่ทำมาตอนนี้ผมว่า perfect มากเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนซื้อนะจริงๆไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นมือใหม่หรืออยากซื้อเก็บหรืออะไรมันไม่ใช่ของซื้อเก็บก็จริงแหละแต่ก็ work อะผมว่าดีมากๆจับถือถนัดมือราคาย่อมเยา แรงใช้ได้ทุกงานยันงานหนักหรืองานก่อสร้างบ้านถ้าหนักกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามีงานอะไรอาจจะเป็นปีนเสาต่อเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งไม่ใช่งานผมอยู่แล้ว โอเค perfect เยี่ยมมากครับหน้าคลิปนี้น่าจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวตัวต่อไปน่าจะเป็น สว่านกระแทกของ dewalt เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ